Has been known to attack humans also.
Need for Speed เกมที่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มันล้วนอัดแน่นไปด้วยรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อ แต่จะมีอยู่ สอง คัน สาม คัน จากแต่ละภาคที่เป็นที่น่าจดจำ ถึงขั้นที่ว่าทาง Need for Speed เองต้องเอากลับมาในภาคอื่น หรือถ้าพูดถึงภาคนั้นมันต้องมีภาพของรถพวกนี้เข้ามาในหัวกันบ้างล่ะครับ เอาเป็นว่าไปเริ่มกันที่อันดับ สิบ Mitsubishi Eclipse จาก Intro ของ Need for Speed Underground คันนี้ก็ต้องบอกว่าเด่นเพราะ intro เลยจริงๆครับ โดยจะปลดล็อกได้ในด่านที่ ห้าสิบแปด อันดับที่ เก้า Corvette C six R จากภาค Need for Speed Most Wanted รถประจำตำแหน่งของไอตำรวจกวนส้นตีน แต่ให้อันดับ เก้า พอครับ เพราะมันเอากุญแจมาขูดรถเรา อันดับ แปด ยังคงอยู่กับภาค Most Wanted แต่เป็น RX8 แต่เป็น RX8 ของมีอานางเอกของภาคนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าเด็ดทั้งคนทั้งรถเลย อันดับ เจ็ด Polestar วัน รถขึ้นปกประจำภาคล่าสุดหรือ Need for Speed Heat ความพิเศษของคันนี้คือมันเป็นผลงานของ The Kaiser นักออกแบบอิสระที่น่าจะเคยเห็นผลงานของเขากันมาบ้าง ตัว Polestar ถึงแม้จะเป็นแบรนด์ Performance ของ Volvo แต่ก็ไม่เคยคิดว่าพอเอามาจัดทรงใหม่แล้ว มันจะออกมาหล่อขนาดนี้ อันดับ หก Audi LeMans Quattro จาก Need for Speed Carbon อาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงเรียกว่า LeMans Quattro ทำไมไม่เรียก อาร์ แปด นั่นเพราะทาง อี เอ ไปซื้อลิขสิทธิ์โมเดลนี้มาตั้งแต่ยังเป็น concept car ในปี สองพันสาม ครับ ก่อน อาร์ แปด จะเปิดตัวในอีก สาม ปีถัดมา แล้วเอามารับบทเป็นรถของดาเรียส ตัวร้ายประจำภาคคาร์บอนนั่นเองครับ อันดับ ห้า Nissan สองสี่ศูนย์ SX จากภาค Pro Street คันนี้ต่างจากภาคอื่นๆที่เราจะได้ขับครั้งเดียวแล้วเปลี่ยนรถ คันนี้เราจะได้ใช้ยาวๆเลย ถึงแม้จะไม่ได้สวยเนี้ยบ แต่ก็เป็นรถอีกคันที่หลายๆคนจำได้ขึ้นใจครับ อันดับ สี่ Mitsubishi Evo สิบ ของเรียววัตานาเบะ AKA Showdown King จากภาค Need for Speed Pro Street คันนี้แค่เปิดตัวมาก็เท่แล้วครับ ซึ่งจริงๆ รถของ King แต่ละลายนี่ก็แจ่มๆทุกคัน อย่างอีกคันที่ชอบเป็นพิเศษคือ RX7 ของ Aki Kimura จากทีม Noise Bomb หรือ Drift King นั่นเองครับ อันดับ สาม Nissan Skyline GT-R R สามสิบสี่ จาก Need for Speed Underground GTR สีส้มคันนี้เป็นอีกคันที่น่าจดจำไม่น้อย ทาง อี เอ เองก็มีการนำกลับมาให้เห็นในภาค Payback ด้วยครับ ที่น่าสนใจคือรถคันนี้มีอยู่จริงๆ และเป็นผลงานของเคลก ลีเบอร์แมน คนคันเดียวกับที่เป็นเจ้าของรถซูปราจาก Fast ภาคหนึ่ง และ GTR จากภาคสองนั่นแหละครับ อันดับ สอง Nissan สามห้าศูนย์ แซด จาก Need for Speed Underground ทู เป็นรถคันแรกที่เราขับได้ในภาคนี้ครับ ซึ่งก็จะขับได้อยู่พักหนึ่ง เพราะตามเนื้อเรื่องเป็นรถของเรเชลครับ เลยต้องเอารถไปคืนเธอ แล้วถึงจะซื้อรถมาขับเอง อันดับที่หนึ่ง จะเป็นคันอื่นไปไม่ได้เลย มันคือ BMW M สาม GTR เรียกว่าเป็นรถประจำภาคของ Most Wanted เลยก็ได้ครับ เนื้อเรื่องคร่าวๆ คือเราไปแข่งแล้วเสียรถคันนี้ไป วิธีที่จะเอารถคืนคือต้องไปแข่งไต่ระดับกับพวกนักซิ่งนอกกฎหมายไปทีละคน ไต่ระดับจากรถบ้านๆไปจนถึง Super Car จนสุดท้ายจะได้เจอกับตัวร้ายอีกครั้ง ในโลกความเป็นจริง เอ็ม สาม GTR รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษที่ในโลกมีอยู่แค่ สิบ คันเท่านั้นครับ เพราะเป็นรถที่ M division ทำไว้แข่งขันในรายการ American Le Mans Series โดยได้ใส่เครื่อง วี แปด ขนาด สี่ ลิตรเข้าไป กำลังมันสูงขนาดที่ว่า BMW ต้องจูนลงมาให้เหลือ สามร้อยแปดสิบสอง แรงม้าเท่านั้นครับ และแน่นอนว่ามันคว้าชัยมาได้ในปี สองพันหนึ่ง และจากที่มันถูกนำมาเป็นเหมือนตัวละครหลักของภาค Most Wanted เอ็ม สาม GTR คันนี้เลยขึ้นแท่นรถที่น่าจดจำ เราเลยขอมอบอันดับหนึ่งให้ไปโดยไม่ลังเลครับ สำหรับตอนนี้อาจจะสงสัยกันว่าทำไมเอารถจากภาค Underground หรือ Most Wanted มาซะเยอะเลย เรื่องนี้เป็นเพราะในภาคอื่นๆ รถส่วนใหญ่คือรถเดิมๆ หรือถ้าแต่งก็คือเรานี่แหละเป็นคนแต่ง แต่คันที่หยิบยกมาสังเกตดีๆ คือมันจะมีเอกลักษณ์มากับตัวรถอยู่แล้ว คือส่วนใหญ่มาจากภาคที่มีเนื้อเรื่อง หรือรถที่ได้ขึ้นปกครับ จนทำให้เราติดตาติดใจไปนั่นเอง